ครับผมนี่หลังจากเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะครับมาทดลองเบิ่งนะครับผมเป็นไดครับผม นี่นะครับ เป็นเพนียด นี่นะครับก็จะเป็น นี่เป็นเพนียดต่อได้นะครับผมจะทดลองเบิ่งว่ามันจะ ได้ผลบอนะครับผม ตัวนี้ก็เมื่อนี้จะลองเอาขึ้นเบิ่งนะครับนี่เอาขึ้นลอง ต่อเบิ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับหลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ได้จริงนะครับผม <laughs> นี่นะครับผม เอาไทยนะ มาไทยนะนี่จะเอาขึ้น นี่นะครับเอาเจ้าเหนือเทพนะครับขึ้นลองเบิ่งนะครับผม กัดขึ้นทดสอบไปซื้อนะครับผม ครับวิธีนะครับผม อ่ะนั่นเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นสาย พี อี นะครับตัวตะข่ายเลยนะครับ ครับเป็นตะข่าย สาย พี อี นะครับผม ทดสอบไปเบิ่งครับ ใส่จริงไม่พอนะครับ เป็นคนสมัย นะครับแล้วก็จะขึ้นไปเลย นี่ครับมาทดลองเป็น จะจัดนะครับผมตัวนี้ใหม่ มานะครับ นั่นนะครับว่าต่อได้จริงบ่นะครับ นั่นนะครับ เอากาวขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับ ครับเป็นการทดสอบนะครับผม ทดสอบให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับผม รัดครับ นั่นนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับเพนียดกงนะครับผม นี่ครับ สำหรับเพนียดกงครับผม <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็จะจบลงนะครับผม ทดสอบเบิ่งนะครับ ว่าเพนียดกงตัวนี้มัน เป็นแต่ได้นกบ่นะครับผมตอนนี้ก็เอาขึ้นไว้ซื้อหรอกครับผมทดลองเบิ่งซื้อนะครับ